ค่ะ สวัสดีค่ะ ต่อไปนะคะ จะเป็นการบันทึกรายการค้าระบบขายค่ะ จัดทำใบลดหนี้ขายเชื่อนะคะ หรือรับคืนสินค้านะคะ วันที่ 20 มกรารับคืน iPhone 6 Plus จำนวน 2 เครื่อง เนื่องจากสินค้าชำรุดจากมหาวิทยาลัยรังสิต อ้างถึงใบส่งของ ใบกำกับภาษี ใบแจ้งหนี้ขาย เลขที่อ้างอิง SI 0001/00003 และออกใบลดหนี้ให้ลูกค้านะคะ เราจะมาทำการบันทึกเข้าระบบกันเลยนะคะ เข้าไปที่ระบบนะคะ เข้าไปที่ระบบขายและรับจองสินค้านะคะ คลิกไปที่ปุ่ม Workflow ค่ะ เลือกใบลดหนี้สินค้านะคะ เลือกที่ 1.5 นะคะ ใบลดหนี้ขายเชื่อค่ะ จะได้หน้าต่างแบบนี้นะคะ จะเป็นสาขาสำนักงานใหญ่ เล่มเอกสารเป็นใบลดหนี้ค่าสินค้าเงินเชื่อนะคะ ให้คลิกที่โอเคค่ะ จะได้หน้าตาเอกสารแบบนี้นะคะ เป็นพื้นที่ว่างเปล่านะคะ เราจะทำการเพิ่มโดยที่กดที่ปุ่ม F3 เพื่อเพิ่มค่ะ เลขที่และเลขที่อ้างอิงนะคะ จะเป็นการรันของระบบนะคะ ให้เรามาใส่ที่วันที่เลยนะคะ เป็นวันที่ตามโจทย์นะคะ เป็นวันที่ 20 มกรานะคะ /58 ให้เรากด cancel ไปก่อนนะคะ ลูกค้ารหัสนะคะ เราจะไม่คลิกแต่จะทำการใส่จุดแล้วก็กด enter นะคะ ในที่นี้จะเป็นมหาวิทยาลัยรังสิตนะคะ ให้เราคลิกที่มหาวิทยาลัยรังสิตแล้วก็คลิกที่ enter หรือเลือกค่ะ ยอดหนี้ขณะนี้นะคะ จะเป็น 10,689,300 นะคะ ให้เราคลิกที่โอเคค่ะ ใช้รหัสสาขาลูกค้าในรายงานภาษีให้เราคลิกที่ yes ค่ะ จากนั้นนะคะ เราจะมาที่ค้นเอกสารอ้างอิงนะคะ ให้เปลี่ยนจาก N เป็น Y กด Y ที่แป้นพิมพ์เลยนะคะ ประเภทเอกสารนะคะ SI ถูกต้องแล้วนะคะ เล่มเลขที่ 0001 ขายเชื่อสินค้านะคะ เราจะมาที่เลขที่ภายในนะคะ ให้เราใส่จุดแล้วก็กด enter ค่ะ จะมีเอกสารมาให้เราเลือกนะคะ เอกสารเดียวนะคะ เราก็เลือกได้เลยนะคะ คลิกที่ enter หรือเลือกค่ะ ระบบก็จะทำการดึงเลขที่อ้างอิงมาให้เราแล้วนะคะ ให้เรากดที่โอเคค่ะต้องการลดจำนวนนะคะ เราจะต้องลดจำนวนลงนะคะ เพราะเรารับคืนสินค้ามาจากลูกค้านะคะ ให้เราคลิกที่ yes ค่ะ ระบบจะทำการดึงข้อมูลทั้งหมดมานะคะ แต่ในที่นี้เรารับคืนเฉพาะ iPhone 6 Plus 2 เครื่องเท่านั้นนะคะ ให้เรามาคลิกที่ เคสโทรศัพท์แบบนี้นะคะ แล้วก็ไปเลือกที่ F3 เพื่อลบสินค้าออกไปนะคะ คลิกลบไปเลยนะคะ ถ้าไม่ออกก็ลบให้ออกนะคะ ลบสินค้าลบออกไปเลยก็ได้ จากนั้นนะคะเราก็จะมาดูสินค้า iPhone 6 Plus นะคะว่าครบตามจำนวนหรือเปล่านะคะ ในที่นี้เรารับคืนแค่ 2 เครื่องนะคะ ให้เราเปลี่ยนจาก 300 เป็น 2 นะคะ แล้วก็กด Enter นะคะ จะขึ้นหน้าต่างแบบนี้นะคะ ให้เราคลิกที่โอเคค่ะ ทางระบบก็จะคำนวณเงินมูลค่าที่ ไว้ให้แล้วนะคะ แล้วก็จะมีจำนวนข้างล่างนะคะ เป็น 2 เครื่อง มูลค่า VAT ก็จะเป็น 4,620 นะคะ มูลค่าก่อน VAT ก็จะเป็น 66,000 บาท แต่ยอดสุทธิทั้งหมดก็จะเป็น 70,620 นะคะ เมื่อครบถูกต้องแล้วนะคะ ให้เรากดที่ F10 เพื่อเป็นการบันทึกค่ะ ระบบนะคะก็จะทำการเชื่อมโยงไปยังระบบบัญชีแยกประเภทให้เรานะคะ เป็นดังนี้นะคะ สินค้ารับคืนและส่วนลดนะคะจำนวนเงินเดบิตจะเป็น 66,000 บาทนะคะ ภาษีขายจำนวนเงินเดบิตจะเป็น 46,020 บาทนะคะ ลูกหนี้การค้าจะเป็นเครดิต 76,000 ขอโทษค่ะ 70,620 นะคะ เมื่อจำนวนเงินถูกต้องเท่ากันแล้วนะคะ ให้เรากด F10 เพื่อเป็นการบันทึกอีกครั้งหนึ่งค่ะ ในที่นี้นะคะ เราจะลองพิมพ์เอกสารใบลดหนี้มาดูนะคะ ให้เรากด yes ค่ะ กด print ค่ะ และนี่นะคะจะเป็นหน้าตาของตัวอย่างใบลดหนี้นะคะ รูปร่างหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ จะมีจำนวนเงินนะคะ ถ้าเราดูเอกสารครบ ถ้วนถูกต้องแล้วนะคะ ให้เรากด escape เพื่อออกค่ะ ระบบนะคะจะทำการรันให้เราใส่ ข้อมูลใบใหม่มานะคะ แต่เราจะไม่ใส่นะคะ ให้เรากด escape เพื่อออกค่ะ ยกเลิกข้อมูลนี้ให้กด yes ค่ะ เมื่อเสร็จแล้วนะคะ ให้เรากด escape เพื่อออกอีกครั้งหนึ่งค่ะ ให้เรากด cancel ค่ะ เป็นการเสร็จสิ้นแล้วนะคะ